เมื่อวันพระที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรี จังหวัดชลบุรี ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดมนต์บทธรรมนิยามสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล พิธีกล่าวคำถวายมตกภัตตาหาร พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่สาธุชนผู้มีบุญจะได้ร่วมกันถวายผ้าไตร และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สำหรับบรรยากาศงานบุญในวันนี้นะคะ สาธุชนทุกท่านได้เห็นความสำคัญของการมาทำบุญในวันพระ พร้อมกับได้ชักชวนบุคคลในครอบครัวมาร่วมทำบุญด้วย เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ชาวพุทธได้แสดงออกต่อผู้มีพระคุณ ถึงแม้ว่าท่านเหล่านั้นจะละจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม แต่ก็ยังได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน เพื่อให้ท่านได้พ้นจากความทุกข์ แล้วก็มีความสุขในสัมปรายภพค่ะ